วันนี้พวกเราจะพามาเดินสวนหลังบ้านของอาแปะ ตามพวกเรามาได้เลย
ป้าเจอแม่น้ำ
ไปค่ะลูก
ที่นี่มีชื่อว่า Stafford Lake เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่รอบๆอ่างมี trail สำหรับให้เดินออกกำลังกายด้วย เพื่อนๆดูรอบๆสิ สวยงามมาก อากาศก็ดี ทิวเขาสุดลูกหูลูกตาเลย
มีม้ามั่งใหญ่ขนาดนี้เขาไม่มีวัวในนี้ลูก
นี่เห็นยังเดินกันอยู่ตรงนั้น
เห็นลูก
มีเป็ดด้วย
รอน้องก่อน
เอาแกนดอไปด้วยอ่ะ เป็ด
เห็นไหมเห็นเป็ดเหรอ เอ้ยจริงด้วยอ่ะ มีเห็นเป็ดปะลูก
เป็ดหัวเขียว
มีเป็ดตามธรรมชาติ
เขียว
แล้วก็มีวัวที่ชาวบ้านเขาเลี้ยงไว้ ปล่อยออกมาเดินกินหญ้าตามธรรมชาติด้วย
เขียว เขียวขี้หมา
Not long, I do it every day.
ป้านี่
ลูกออสยักษ์
Really?
ทำไมลูกออสบ้านเขามันใหญ่ยัง
เออ
มองไม่เห็นอะไรเลย
ลูกออดยากอะลูก
มองทางนี้ ไม่เห็นอะไรเหมือนกันเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ไปลูกเราไป trail นี้กันไปค่ะ
คนต่างชาติเขาแข็งแกร่งขนาดไหนอะเดินอย่างนี้ทุกวันอะ
ได้ค่ะเดี๋ยว
มีแนวทางเดินเล็กๆไว้สำหรับออกกำลังกายด้วย เพื่อนๆชาวบ้านแถวนี้เขาก็ออกมาเดินเล่น ออกกำลังกายกันที่นี่นะ
แต่ว่าเรามีคอนเทนเนอร์ที่เหมาะสม น้ำหนักไม่มาก และ contain น้ำในปริมาณที่เขาอนุญาตอะไร เราสามารถเอา สัตว์ขึ้นเครื่องได้
อ่ะ ขึ้นคือไม่ได้
ได้
ได้แต่เสียเงินไงเยอะด้วย
ไม่เสีย
ทำไมอ่ะ
มันฟรีเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราสามารถแบบหาคอนเทนเนอร์ที่เหมาะสมไม่ แบบเหมาะสมกับที่เขาแบบ ล็อกเอาไว้ว่าทำได้แค่เนี้ย
ตกตกตกจะตกแล้วจะตกแล้ว
สัตว์ไม่ใช่สัตว์ที่มันแบบ สัตว์ที่ไม่ได้รับการอนุญาตหรืออะไรพวกเนี้ยเราสามารถเอาไปได้เลยนะ แบบถือขึ้นเครื่องบินไปเลยอ่ะ
ยังเมื่อวานที่สนุกที่สุดก็คือไปไป
ว้าว
ไปที่อาที่อา แปะกับอาเอิมจะพาไปอะไรสักอย่าง
Lake เหรอเออไป
มาริโออะไรสักอย่าง
โอ้มาริโอแลนด์เหรอ ไม่ใช่ค่ะเอ่อ
มาริโอโซ
Universal Studio เข้ามาไม่ร้อนแล้วค่ะลูกอ่ะ
เนี่ยแล้ว
เหนื่อยแล้วเอลิรอตรงนี้ได้ไหมล่ะ ได้ไหมคะ
หลบได้พอดีเป๊ะ เกือบ
มันจะไม่มีเสือดาวโผล่มาใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีหรอกค่ะลูกไป โอ้เอลิน
ควาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ายรูปให้หน่อย
ไม่ต้องถ่ายหรอก
เอลิน
ถ่ายรูปให้หน่อยไม่เคยเห็นเลย ตัวอะไรอ่ะ
ควาย
วัวหลายตัวเลย
ไหนอ่ะ
จะมาถึงนั่นน่ะ
ตัวจิ๋วนั่ง
ใช่ ความอดทนบางครั้งก็สูงมากเลยเฉพาะเวลาจะได้กินขนม
อืม
แล้วความอดทนจะต่ำแบบติดลบตอนที่
เหนื่อยร้อน
ตอนที่มันมีอากาศร้อน
แต่โอเค we can accept that because right now she is not comfortable enough.
No No ยังไม่ accept
บางครั้งลูกก็งี่เง่านะ แต่ลูกเป็นคนแข็งแกร่ง ตั้งแต่เด็ก
ใหญ่ขนาดนี้คิดว่ากบใหญ่ตรงไหน
เรียกว่ามันอาจจะตัวใหญ่มากนะ
จูบอล
เอออาจจะเป็นจูบอล bullfrog
กระเป๋าใหญ่มาก
จูบอลดาบลูฟล็อก
จูบอล and the auntie toad
ใช่ใช่ใช่จำได้เคยดูเคยดูไม่ใช่เคยดูอ่านแล้ว
เคยอ่านใช่ไหม
เคยอ่าน
กลับไหมเราเดินต่อไหมเดินไปถึง lake ไหม
ไปละไม่เอาไม่เอาไม่เอา
พอมันเป็นศูนย์จริงๆไงลิน
เดี๋ยว
จะเดินมาก่อน
เดี๋ยวตอนเย็นมากับอาแปะแล้วกัน เดี๋ยวแปะเขาก็จะพามาเดินอยู่แล้ว
เดี๋ยวอาแปะจะพาพวกเรามาเดินอีกทางนึงตามพวกเรามากันเลย
การล้มมันคืออะไร
มันถ้าล้มมันต้องแบบถ้าเป็นแดดแดดอะเนื้อฉีกขนาดนั้นมันต้องไหลแบบคลืดไปอย่างเงี้ย
มันล้มมัน
ถ้ามันล้มมันต้องแบบแปะ
พอแปะปุ๊บมันอันนี้เลยเพราะว่าตอนนี้อากาศหนาว
วันนี้เรามีเพื่อนตัวใหม่มาร่วมกับเราด้วยก็คือแกนดอฟนั่นเอง
ไปไหนคะ
กล่องรับบริจาค
ได้
แปะไปดูตรงนู้นได้ไหม
ขากลับมาดู
ตู้หนังสือค่ะ
เดี๋ยวขากลับก็ได้
ตู้นี้ค่ะ
เดี๋ยวขากลับ
ตู้นี้
ขากลับก็ได้
เดี๋ยวขากลับจะได้ไม่ต้องแบกขึ้นหนังสือ
อย่าเหยียบเท้าดินะ
คนที่บอกที่คริสเตียนจะหล่นลงไปอย่างนี้
เอาไปนี้แกล้งก่อน
ดูแกนดอฟสิ ตื่นเต้นใหญ่เลย ได้ออกมาเดินเล่นกับพวกเราด้วย
เมื่อก็ที่วันนั้นเขาล้มใช่ไหมระวังรถรถมาที่เขาที่ล้มใช่ไหมเขารีบลุกขึ้นมาเลยกลัวกันน็อกจะจะวิ่งอ่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วอยู่แค่นี้
มันมันยืนมันนั่งข้างเลยผมล้มไปแล้ว
ทุ่งหญ้าที่นี่กว้างใหญ่ไพศาลมาก เป็นแนวหญ้าไม่สูงมาก เหมือนมีคนมาตัดไว้ซะเรียบร้อยเลย สีเขียวอ่อนๆ ตัดกับสีฟ้าของท้องฟ้าสวยงามมาก
ได้อะแต่แต่ว่าแค่แบบเฮ้ยเดี๋ยวตามมา
อาวินได้เดินคุยเล่นกับอาแปะตลอดทาง อาวินรู้สึกดีมากๆเลย ตลอดแนวทางเดินอาแปะเล่านู่นเล่านี่ให้ฟังน่าตื่นเต้นมาก อาวินชอบเดินเล่นได้เจออะไรแปลกๆใหม่ๆ ประกอบกับแนวธรรมชาติต้นไม้และอากาศดีๆ เดินได้ทั้งวันไม่เบื่อเลย
โป๊ะแปลว่านี่คือ poison oak อ่ะ
แล้วฉันโอ๊คได้
ที่สามไป อันนี้ได้ จับจับแล้วเดี๋ยวเข้ามาเข้ามากินยา เนาะ
แล้วถ้าแกน็อกโดนพอยซันโอ๊กอะแบบ
นี่ก็เหมือนกันมัวแต่กิน เงินสดมันเยอะมันคงไม่เป็นไรโดนโดนมือโดนโดนกิน
เต็มตรงนี้เต็มเลย
อ่าเทียบเลยเนี่ยพอยซันโอ๊ก
เอา
ต้องเจอ
เดี๋ยวถ้าถ้ามีเจอทำแบบที่มันเนี่ย โอ้ยรับแสง
เพราะฉะนั้นพวกระบบพวกนี้มัน explain ไงมัน explain ว่าทำไมใบอย่างเงี้ยใช่ไหมทำไมต้นไม้มันเอียงไปฝั่งหนึ่งเห็นไหมต้นไม้มันเอียงไปฝั่งหนึ่งเอียงไปหาแสงถูกไหม
ใช่แล้ว
แล้วใบข้างล่างกับใบข้างบนจะไม่เหมือนกันถูกไหมมันจะมี coding ต่างหาก
โอ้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 
coding ต่างหาก
โอ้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 เฮ้ยจ้ะ
เรียบร้อย
โอ้ยเรียกของไม่พอดี
อะไรนะ
เรียกของไม่พอดี
เออ ยังไม่เสียฟอร์มมากยังยังยังหลอดเงี้ยล้มงี้ฮะ
ยังล้มอีกเงยหน้าก็
อ่าล้มงี้ฮะเวียนหัว
ถ้าถ้ามันแดดนะ
เออ
Incredible! Lost Galaxy! Wild Four.
กรืด เอ้ยจะล่วงแล้ว
เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็นวิดีโอนี้ผมก็ remind ตัวเอง
แล้วทำสโลว์ด้วย
<laughs> ลม
ทำ slow ใส่เอฟเฟกต์
แล้วก็แล้วขึ้นมาขึ้นมาทำหน้าอย่างนี้ป่ะ
แดดทำ slow ใส่เอฟเฟกต์ด้วยใส่เอฟเฟกต์กล็อก
เดี๋ยวร่างกายเป็นอย่างนี้คือลมลมนี่คือ
ลงภูเขาแม่งไม่ได้เออ
ลงไปเลยลงไปเลย นี่เฟิร์นเห็นไหมเห็นไหม
อาแปะล้มยังมีฟอร์มเลย หากเป็นแด๊ดนะหงายท้องแน่
ครับ
เอ๊ะ
อันนี้ลงแล้วใช่ไหม
ครับก็ก็ก็โอ้ยไก่
อันนี้ป่ะ
วนไปวน กลับมา เอองั้น trail มันก็เริ่มยากแล้ว
อาแปะต้องแบบพอหัวด้วยอะแบบแพ้ถึง มือถืออะเขาบอกพี่เป็นฟอเรสอะ
Forbidden Forest
เฮียอ่านแฮร์รี่พอตเตอร์ป่ะ
อ่าอ่านอ่านแค่แป๊บเดียวเองอ่านแค่ช่วงหนึ่งแล้วพอมันเริ่มมันเริ่ม
ที่นี่คิดป่ะ
ฮิตฮิตมาก กลายเป็น collectible
เลยครับผม
เนี่ยว่าที่เมืองไทยอ่ะทำดีกว่านะไอ้พวกไอ้ อะไรนะ เอ่อไทอะไรไทไทลิ้นอะไรอะไร
หนังสือ
ล่องล่องไทยป่ะที่อะไรวะ
แปลไทยเหรอ
ไอ้หนังสือซีรีส์อ่ะ ล่องล่องไทยป่ะ
ล่องไฟเหรอ
เออโอ้ยเขียนดีเลยเฮียชอบมากอ่ะ เรื่องพูดถึงแบบว่าเฮ้ยเสือสมิงไอ้พวกนั้นอ่ะ
โอ้ไอ้นี่
story
ไม่ใช่ไม่ใช่ล่องไฟดิ
รู้สึกว่าโฆษณาหนังสือ
แล้วพิมพ์ไพวันแล้วพิมพ์ไพวันนี่เป็นชื่อตัวละคร แต่ว่า ยังมียังมีซีรีส์สมัยเมื่อก่อนอ่ะโอ้อ่านตั้งหลายรอบพนมเทียนเนี่ยนะ
เออเมื่อก่อนเฮียอ่านนี่
เออตรงนี้เขียนดีเขียนดีมาก
เฮียอ่านอันนี้ป่ะเฮียไม่เคยอ่านหนังสือเอานิยายจีนป่ะ
ระวังระวังระวัง
ให้รู้ว่าไปโดนโอ๊กพวกนี้จะตาย
โอ้ยก็ไม่ถึงขนาดนี้หรอกก็ พยายามหน่อย
ได้ ได้ได้เดินได้
ระวังถือกล้องนะ
ดีเลยดีลูกจับมาแปะไว้
แต่กลัวแบบจะเหยียบไม้ต้นนั้นอะแล้วมันไม่ใช่ไม้ที่ยึดไว้อะแล้วมันกลิ้งลง
แปะล้มเดี๋ยวแปะล้ม
เป็นทางธรรมชาติกิ่งแม่ปาน
ด้านในมีแนวน้ำไหลตามธรรมชาติด้วย อาวินขอลงไปดูซะหน่อย น้ำที่นี่ใสแจ๋วเลย
ล้างมือได้เลย แล้วมาล้างใหม่
เวลามันขึ้นมาโกรธเขาต้องจับขึ้นมานะขึ้นยาก
มีปลาป่ะวิน ใสป่ะ ผมรู้สึกว่าอเมริกามาแล้วรู้สึกสเกลมันใหญ่อะ
อืมแต่มันไม่มันไม่ใช้ทรัพยากรธรรมชาติของมันปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ
เมืองมันใหญ่อะ เออ
มันไปใส่ไม่ไม่เกี่ยวกันนะ ไม่ไปน้ำมันนะซื้อไปเมืองนอกนะไม่ใช้
ไม่ใช้ไม่ใช้
ไม่ใช้ของแค่ซื้อได้อีก ขึ้นไหวไหมถ้าไม่ไหวก้มนะ ออก ออกนี้ออกนี้แบบนี้ครับถ้าจำได้ดีเดี๋ยวจะวาดออกมาได้ดีแล้วดูดูมอสมันขึ้นตรงไหนวีมอสขึ้นตรงไหน
ต้นไม้ที่นี่ก็ขึ้นสูงมากไม่เหมือนกับที่ในเมืองไทยเลยเพื่อนๆลองดูเปลือกไม้
ตรง ตรงเปลือกไม้
อย่าอย่าให้มันบาดมือนะเอาผ้าเอาเสื้อคลุมไว้ก่อน
จับได้ใช่ไหม
ผิวดูเรียบๆมันๆ ฉีกออกได้ง่าย แต่กลับดูแข็งแรงและขึ้นไปได้สูงมาก
มือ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  เอามือแล้ว
แต่ว่าแกล็อกกระโดดไปนะ
กินอาวินไม่ค่อยกินโปรตีนแต่มี muscle แต่กิน
เออเขาอาจจะเป็นเพราะว่าไปตลาดนัดแล้วถือของ
ไม่ไปตลาดนัด
เอออยู่เออไปแมคโครแล้วถือข้าว
ดีดีลูกเวลาไปแล้วช่วยถือช่วยทำอะไรเงี้ยแบบดูดีอ่ะ
เออมีประโยชน์
มีประโยชน์เออเออคนเราจะดูดูดีก็เขามีประโยชน์ไง
เพิ่มเพิ่งมาบอกเองอะว่าตอนที่ไปซื้อของแล้วบีช่วยถือตะกร้าก็มาบอกแปะนะ ดี
ยกเออเออ
วิน วินช่วยถือเวลาไปทำอะไรเงี้ยวินจะเป็นคนช่วยถือช่วยทำ
ใช่เป็น นั่นเป็นเป็น character ที่ดี
โดยที่ไม่ได้บอก
ถือไว้ ผมว่าทุกคนน่ะไม่แก่ลงหมดโดยเฉพาะอากงอาม่าไปเกิดชาตินี้
อันนี้ ถ้าเห็นเจธนาบอกว่าถ้าเกิดว่าเจธนาจะต้องเรียนอีกแบบหนึ่งแต่ว่ายกของหนักเกิน แต่ว่าต้องยกของให้ได้ห้าสิบปาวด์แต่เจธนายกไม่ไหว
ห้าสิบสามยี่ห้าโล
และน่าจะเป็นเหมือนพวกที่แบบ ที่อยู่ใน ambulance อะ
ambulance
พวกนี้จะต้องแบบ
แต่ว่าเจธนายกของหนักห้าสิบปาวด์ไม่ได้
ไม่ออกครับมันจะทำได้ไงเลย
ทำไม
พวกเราเดินกันไปเกือบสองชั่วโมงแล้ว เห็นทีคงต้องกลับแล้วล่ะ แอนดอฟก็เดินเหนื่อยมากแล้ว ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ บ๊ายบาย